Yes เข้ารอบโว้ย <laughs> นี่ขนาดเหลือ สิบ คนนะเนี่ยแม่ถ้าเหลือ สิบเอ็ด คนเท่ากันนะเผื่อตกรอบไปแล้ว สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำนะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะอ้าวเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางที่เห็นหน้าๆตรงนี้ เป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงานง่ายๆนะหอยหลอดนะ วันนี้จะมาประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นกันหน่อยนะพวกแกนะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเรานะจ๊ะ ที่บุกไปที่เอมิเรตสเตเดียมนะในการไปเยือนไอ้ปืนใหญ่แฟนพเนียงอาร์เซนอลนะจ๊ะกับ เอฟ เอ คัพรอบ สาม ของฤดูกาลนี้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็เป็นการเสมอกันใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนที่ช่วงดวลจุดโทษเนี่ยแมนยูไนเต็ดจะเอาชนะอาร์เซนอลไป ห้า ประตูสาม ผ่านเข้าสู่รอบ สี่ ต่อไปไปเจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะจ๊ะ โดยในเกมเมื่อคืนนี้จะดำบอกเลยนะ โอ้โหหนึ่งเกมพันกว่าเรื่อง เออ คล้ายๆ หนึ่งวันพันกว่าเรื่อง เรื่องราวเยอะแยะช็อตน่ากังขาช็อตน่าเกรงขามช็อตน่าดราม่าช็อตน่าเฮน่าดีใจเพียบไปหมดแต่สุดท้ายเป็นยูไนเต็ดที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพื่อไปป้องกันแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลนี้ได้หลังจากฤดูกาลที่แล้วคว้าแชมป์ได้ที่เอาชนะซิตี้ได้ในซีซั่นก่อนนั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าใครได้กี่คะแนนกันบ้างนะจ๊ะแต่ว่าไปสรุปผลของเมื่อวานหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกันแล้วกันนะเริ่มลงสนามไปเนี่ยนะยูไนเต็ดเนี่ยเล่นได้สู้อาร์เซนอลไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเจ๊ดำมองว่าเป็นรองชัดเจนอาร์เซนอลก็ลำเลียงบุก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 แต่พอทำไม่ได้เนี่ยนะเหมือนเติมกองหลังมาให้เราอีกหนึ่งคนนั่นคือน้องไก่ไคฮาแวร์ตซึ่งมือกูนะขาดกันนะวันนี้เป็นต้นไปเลยนะโอ้โหพุ่งล้มด้วยไม่พอนะตบตาผู้ตัดสินพยายามจะลงไปนอนครวญครางหลังจากเอาหัวปะทะกับมาเนลอูกาเต้ในช็อตที่อาร์เซนอลได้จุดโทษเนี่ยนะจ๊ะแต่กลายเป็นยูไนเต็ดนะที่ขึ้นนำไปก่อนนาทีห้าสิบสองจากลูกเปิดที่เข้าจุดเข้าสูตรเข้าเขาเรียกการซ้อมมาเลยสำหรับอเลฮันโดนิวคริสเตียโนโรนัลโดการฉายกระโชกปาดมาปุ๊บบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงนี่แปรบอลเสียบเสาเข้าไปโค้งๆสวยงามมากนำ หนึ่งศูนย์ นำได้อยู่แป๊บเดียวไอโลไอชิบหายมือเงาแล้วเล่นกันซะแล้วเออนะวางงานให้เพื่อนๆเหลือสิบคนตั้งแต่นาทีหกสิบเอ็ดนะจ๊ะสำหรับดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงในเสาธงและดาโลอชหอไอชิบหายสมชื่อนะทีนี้นะไปเสียบสองเท้าใส่มิเกลมาริโนโดนไล่ออกไปแล้วจากนั้นอีกแค่สองนาทีเนี่ยนะกาเบรียลเดรัสมิแขมาเกเยสก็ half volley บอลฉลับมาตัสเดลิกยักษ์ดัชผ่านเอาตายบายินดีเข้าประตูไปตีเสมอให้อาร์เซนอลได้หนึ่งต่อหนึ่งหลังจากนั้นเกมก็เป็นแบบอาร์เซนอลบุกใส่ยูไนเต็ดหาโอกาสโต้กลับไปยื้อกันไปยื้อกันมาจนจบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีดวลจุดโทษกันเนี่ยห้าลูกของยูไนเต็ดเข้าทั้งหมดเลยนะมันจะเป็นบรูโน่นะจ๊ะอามัดนะเสียมัดเดียโลนะจ๊ะแล้วก็เลนี่สีเหลืองโยโรเยโลนะจ๊ะลิซันโดเดบุชเชอร์จิวแชมป์โลกสองพันยี่สิบสองมาร์ติเนสแล้วก็ปิดท้ายที่โจชัวเดอะลีลาแทมแต่แดมแต่แดม ตำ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 แต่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 ดำเซิร์กเซ่ยิงปิดกล่องไปนะจ๊ะส่วนอาร์เซนอลเนี่ยนะประเดิมด้วยมาตินโอเดอร์การ์ดนะจ๊ะยิงเข้าไปก่อนแล้วก็กลายเป็นน้องไก่ไคฮาแวสนะจ๊ะยิงไม่ผ่านบายินดีติดเซฟไปส่วนอีกสองคนนะเดแคนน้องข้าวไรซ์แล้วก็โทมัสปาเตยิงเข้าแต่ก็ไม่ทันแล้วนั่นเองจบเกมยูไนเต็ดชนะอาร์เซนอลในการดวลจุดโทษไปห้าประตูต่อสามนั่นเองนะจ๊ะ เอาแวะฝากข่าวกันหน่อยนะพวกแกนะกับการร่วมโหวต ยี่สิบห้า ที โอ ที วาย นะจ๊ะถือว่าเป็นแคมเปญสุดพิเศษของ เอฟ ซี Online เขาเลยนะพวกแกนะภายในวันนี้แหละวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคมนะจ๊ะช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะพวกแกเข้าไปโหวตกันเยอะกันแล้วกันนะจ๊ะช่องทางการโหวตเนี่ยอยู่ในลิงก์ที่แปะใต้คลิปนี้นะแล้วก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะที่เพจ อี เอ Sport เอฟ ซี Online Thailand นะอย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆจาก เอฟ ซี Online นะจ๊ะย้ำอีกรอบหนึ่งนะเกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่าต้อง เอฟ ซี Online ฝากด้วยกับ ยี่สิบห้า Team of the Year ที โอ ที วาย ไปโหวตกันเยอะๆกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนใครที่เป็นแฟนยูไนเต็ดนะมีคนเดียวพวกแกบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงกัปตันทีมของพวกเรานะจ๊ะเพราะนั้นไปโหวตกันเยอะๆกันแล้วกันนะอีไหหลอดนะฝากด้วยนะกับ เอฟ ซี Online ไปเริ่มมาที่ผู้รักษาประตูมือสองของเราที่วันนี้ลงเป็นมือหนึ่งนั่นคืออัลตายบายินดีนะจ๊ะในด่านทีมชาติไก่งวงตุรกีลงไปเนี่ยโอ้โหว่าคุณตีนมึงเบี้ยวเบ้ซ้ายเบ้ซ้ายเตะออกซ้ายเตะออกซ้ายไม่ตรงเพื่อนสักกับลูกเลยวันนี้นะอีบายินดีนะแกดูคลิปฉันจบเลยนะแกไปตั้งศูนย์ที่บีควิกให้เรียบร้อยนะโอ้โหส่งติงมึงนี่เบี้ยวตลอดแต่ลูกมือลูกไม้เหนียวเว้ยเฮ้ยโอเคละพลาดลูกที่ชกบอลลูกนั้นไม่ดีแล้วบอลมาตกเข้าทางรัศมีแขยิงเข้าไปตีเสมอหนึ่งหนึ่งเนี่ยแต่ที่เหลือลูกเซฟจุดโทษจากมาตินเดอะกัปตันโอเดอร์การ์ดนี่สุดยอดพุ่งไปสุดตัวแบบนั้นเซฟได้แล้วไปตะคุบตามอีกลูกเนี่ยนะไม่พอลูกเซฟลูกโหม่งของเดแคนน้องข้าวไรซ์ลูกนั้นก็ยอดเยี่ยมมากนะทำให้ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในเกมไม่พอปัดลูกยิงของเดแคนไรซ์ช่วงท้ายเกมถากเสาออกไปอีกยอดเยี่ยมมากรวมไปถึงจังหวะที่เข้าบีบการเข้าทำของน้องไก่ไคฮาแวตหลายต่อหลายช็อตถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรบายินดีไม่มีปัญหานั่นเองนะจ๊ะถือว่ายอดเยี่ยมนะเกมนี้เจ๊ดำให้เลยนะเก้าคะแนนแนวรับของเราสามคนนะจ๊ะจากขวาไปซ้ายเริ่มที่มาตายส์ยักษ์ดัชเดลิกนะโอ้โหลูกเข้าสกัดแม่นยำมากหลังจากเกมก่อนกับลิเวอร์พูลที่สกัดโคดี้เดอะเฉียบคมกักโปวืดแล้วไหลกลับอัมสเตอร์ดัมไปเลยเนี่ยนะเกมนี้เสียปั้งเสียปั้งบล็อกปั้งบล็อกปั้งสกัดช็อตนั้นของเลนโดพุทซาเฮ้เลนโดทอสซานี่นะโอ้โหสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มถือว่ายอดเยี่ยมมากแต่ไม่ได้ให้สิบคะแนนนะเพราะว่าก็มีความผิดพลาดในการยืนตำแหน่งอยู่หลายต่อหลายลูกรวมไปถึงประตูที่รัศมีแขกมาเกาเยสยิงได้เนี่ยฉลับเขาเฉย มึงเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวขวามึงมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไง นี่คือความผิดพลาดในการยืนตำแหน่งของ สาม แนวรับของยูไนเต็ดที่มีให้เห็นในเกือบทุกเกมนะจ๊ะ แต่เกมนี้ยกประโยชน์ให้จำเลยก็แล้วกันสำหรับยักษ์ดัชเดลิกเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะเอาไป แปด คะแนน เอ้ามาที่ฮาร์ริมากวาโอ้โหเซนเตอร์แบ็กตัวหลักในแผงกองหลัง สาม คนนะจ๊ะ ลูกกลางอากาศมึงมาเหอะกูเก็บเรียบ นี่ล่าสุดคุยกับใครไม่รู้เรื่องแล้วนะมงเยอะเกินสมองสมองเสื่อมไปหมดแล้วนะเฮ้เย้าเล่น รวมไปถึงจังหวะช็อตที่ไปจับหัวนมไคฮาแวร์ตบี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 ก่อนที่ไคฮาแวร์ตมันจะลงไปดิ้นพลาดพลาดเหมือนโดน clothesline จากริกแฟลร์แล้วก็ฮองโฮเกนประสานงานกันเนี่ยนะ กลายเป็นจุดโทษซะงั้น ไอ้ผู้ตัดสินแอนดี้แมดลี่เป่าให้แบบบ้าจี้นะจ๊ะ แล้วไม่มี วี เอ อาร์ มากวายแม่งยั่วขาดเลยนะ จะไปบีบคอไอ้น้องไก่ไคฮาแวร์ตสุดท้ายโอเดกาดยิงไม่เข้าก็รอดตัวไปที่เหลือถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะ ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวในช่วงต่อเวลาพิเศษเพราะว่าเริ่มโรยราลงไปเนี่ยนะ แต่ตอนที่เขาอยู่ในสนามเนี่ยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมในการป้องกันแนวรับของยูไนเต็ดไม่ให้เสียประตูมากกว่าที่ควรจะเป็นนั่นเองนะจะยอดเยี่ยมมากนะไอหัวแตงโมนะจ๊ะวันนี้เอาไป แปด คะแนน ไปต่อกันที่ลิซันโดเดอะบุชเชอร์จิ๋วแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง มาร์ติเนสกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะเซนแบ็กตัวซ้ายเริ่มเรียกความมั่นใจกลับมาได้หลังจากเกมแดงเดือดทำประตูได้ เกมนี้ก็ถือว่าประกบทางด้านแนวรุกของอาร์เซนอลเนี่ยอยู่หมัดเลยนะกาเบรียลเชซุสเอยก็ดีนะ มาร์ตินเดอะกัปตันโอเดกาดเองก็ดี รวมไปถึงน้องไก่ไคฮาแวสนะลิชาก็ถือว่าเก็บได้อยู่หมัดเลย โอเคล่ะ จังหวะลูกขึ้นมงลูกกลางอากาศอาจจะไม่ใช่จุดเด่นจุดแข็งของเขา แต่จังหวะการขึ้นบอลเอง การผ่านบอล การแกะ pressing หนีผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับลิชานะจ๊ะ แล้วก็ยิงจุดโทษเข้าด้วยในช่วงดวลจุดโทษนะ เพราะนั้นวันนี้ก็ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งเกมนะ เอาไป แปด คะแนน ไปต่อกันที่วิงแบ็คขวาอย่างบังมัดนะจ๊ะนุแซมมัสราวีกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะ เป็นหนึ่งเกมนะที่เจ้าตัวเนี่ยทุ่มเทมาก เดี๋ยววิงแบ็คขวา เดี๋ยววิงแบ็คซ้าย แล้วก็กลับมาวิงแบ็คขวา เล่นแม่งแทบจะทั่วทุกสนามอยู่แล้วนะ การเปิดบอลของเขา การเติมเกม การสกัดบอล การอ่านเกมถือว่ายอดเยี่ยม เป็นผู้เล่นที่มาตรฐานสูงที่สุดในยูไนเต็ดชุดนี้แล้ว ก็ว่าได้ในมุมส่วนตัวของเจ๊ดำนะ ถือว่าเป็น สิบสาม ล้านปอนด์ที่จ่ายไปแบบถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ยืนระยะให้ได้ก็แล้วกัน อย่ามีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน เชื่อว่าจะเป็นฤดูกาลที่ดีของเขากับแมนยูไนเต็ดแน่นอนในฤดูกาลแรกที่ประเดิมสนามให้กับปีศาจแดงนะจ๊ะวันนี้ยอดเยี่ยมนะบังมัดนะ เอาไป เจ็ดจุดห้า อ้าวมาดูฝั่งซ้ายกันบ้างแล้วกันไอโลไอชิบหายเดียโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายโอ้โหพูดคำนี้บ่อยๆนะถือว่าเป็นวิงแบ็กซ้ายที่เล่นได้อย่างน่าปวดหัวมากบอลจะไปข้างบนแม่งเอาคืนหลังบอลจะไปคืนหลังแม่งขวางสนามบอลจะแตะออกข้างแม่งตัดเข้าในให้ไปเสียพื้นที่ซะงั้นบอลควรจะเข้าในฝากบอลเล่น หนึ่งสอง แม่งเลี้ยงไปเองตัดสินใจผิดพลาดทั้งหมดในเกมเกมนี้นะถือว่ายอดแย่เลยสำหรับดาโลไม่พอโดนใบเหลืองไปแล้วลืมสตงสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไปเสียบเปิดปุ่มสองเท้าแบบนั้นใส่มิเกลเมริโนแม้จะไม่โดนหนักหน่วงแต่ด้วยเจตนาด้วยท่าทางแล้วมันไม่สมควรจะเกิดขึ้นนะไอโลมึงทำให้เพื่อนลำบากเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะเพราะนั้นมึงอย่าลืมเอาพานพุ่มไปขอขมาเพื่อนมึงทั้งหมดเลยนะและเกมนี้มึงห่วยแตกมากนะเจ๊ดำยั่วมันมากเลยนะเอาไปสามคะแนน อ้าวมาที่คู่กองกลางของเรานะจ๊ะเริ่มจะลงตัวเรื่อยๆนะระหว่างไออูกับน้องเมย์นะเริ่มที่มาเนลอูกาเต้นะจ๊ะโดนใบเหลืองในเกมนี้ทำให้เขาเล่นยากเล่นลำบากก็จริงแต่คนที่มีโฟกัสในเกมมีสติและมุ่งมั่นเนี่ยมันทำให้ผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะไออูเก็บเรียบจะเป็นจอจิงโจ้จะเป็นเมริโน่จะเป็นโอเดกาดเนี่ยถือว่าเล่นลำบากอาจจะไม่ได้เล่นง่ายเหมือนก่อนหน้านี้ที่เคยเจอกองกลางทีมอื่นไออูเอาอยู่มีจังหวะวืดวาดบ้างจังหวะเสียบไม่โดนบ้างจังหวะอะไรบ้างแต่ภาพรวมแล้วนี่คือกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยในสายตาเจ๊ดำณเวลานี้นะโอเคเราไม่ต้องไปนับรอยคีนไมเคิลคาริกหรือใครก็ตามในยุคก่อนๆแต่นับตั้งแต่หมดยุคของเซอร์เล็กฟูซันมาเรียกได้ว่านี่คือกองกลางตัวรับมืออาชีพคนแรกที่เจ๊ดำมองว่าดูดีมีอนาคตเลยก็ว่าได้ถ้าไม่นับพี่บ่าวเกษมวิโรจน์ตอนย้ายมาปีแรกนะจ๊ะไออูนี่แหละจะเป็นกำลังสำคัญของยูไนเต็ดในยุคของรูเบนอโมริมได้แน่นอนเจ๊ดำมั่นใจนะวันนี้ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมและมีช่วงเวลาที่ไปฮึดฮัดใส่น้องไก่คายฮาแวร์ตเอาหัวไปเคเคหนุนหนุนกันสุดท้ายน้องไก่เหมือนโดนหัวหม่งลงไปนอนกับพื้นเนี่ยนี่ก็น่าเกลียดไอ้น้องไก่นะช่างเขาแล้วกันทีมเขาไปก็จัดการกันเองส่วนไอ้อูรอดตายเหมือนควายขวิดไม่มี วี อาร์ ไม่งั้นช็อตนั้นโอกาสโดนเหลืองสองก็มีอยู่เหมือนกันนะจ๊ะวันนี้ยอดเยี่ยมนะแปดคะแนนอ้าวมาที่น้องเมย์กันบ้างแล้วกันนะจ๊ะเด็กความหวังใหม่คอบบี้เมนูนะเล่นไปเนี่ยใช้เวลาอยู่ในสนามเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเล่นไปแปดสิบนาทีได้นะก็ถือว่าเป็นเกมที่เขาทำผลงานได้เท่ากับที่ดำคาดหวังไว้ก็คือเสมอตัวนะไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรไม่ได้มีความย่ำแย่อะไรเสียบอลยากนะแต่ก็ออกบอลยากเหมือนกันโอเคละข้างบนอาจจะเคลื่อนน้อยไปหน่อยนะแต่ด้วย mindset ด้วยวิธีคิดช่วงหลังเนี่ยออกบอลยากหลายต่อหลายเกมแล้วแต่เกมเนี้ยก็ถือว่าเจอกองกลางของอาร์เซนอลที่มันไม่ได้หนักมากมันจะเป็นเมริโน่จอร์จินโญ่พวกเนี้ยก็ถือว่าไม่โหดเท่าพวกเดแคนไรส์หรือว่าโทมัสปาเต้ช่วง peak ๆเนาะก็ทำให้เมนูเนี่ยเอาตัวรอดมาได้ด้วยทักษะของเขาและการเอาตัวรอดในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งถือว่าใช้ได้ภาพรวมเกมรับก็ช่วยได้หน่อยเกมรุกก็ช่วยได้นิดมีโอกาสยิงด้วยแต่ว่าเจ๊ดำว่าเขายังดู drop กว่าฤดูกาลก่อนนั่นเองนะจ๊ะเพราะนั้นวันนี้เอาไปเจ็ดคะแนนเอาไปดูกันที่ตัวรุกทางขวากันบ้างอเลฮันโดนิวคริสเตียโนโรนัลโดกานาชายกานาโชนะจ๊ะได้เป็นหนึ่ง assist ภาพรวมที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นแต่เจ๊ดำชอบนะเวลากานามาเล่นทางขวาเพราะอะไรมันไม่ชอบตัดเข้ามาแล้วมันยิงซ้ายไม่ถนัดไงถ้าไม่เล่นฝั่งซ้ายมันชอบตัดเข้ามาแล้วยิงขวามั่วซั่วตัวเหลงเหมือนผีแรดฟอร์ดเข้าสิงแต่พอเล่นทางขวาเนี่ยการฝากบอลการเคลื่อนที่การออกบอลรวมไปถึงการจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายทำได้ดีแล้วก็คุกคามแนวรับของอาร์เซนอลได้เป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าภาพรวมจะดำว่าบางโอกาสบางการเคลื่อนที่เนี่ยมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่เอาละไม่เป็นไรอายุยังน้อยนะประมาณนี้สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบตรงนี้ก็พัฒนายกระดับตัวเองกันต่อไปก็สำหรับกานาโชกานาชายหรือว่านิวคริสเตียโนโรนัลโดคนที่เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดมากกว่าลูกชายของคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะจ๊ะ การาชายวันนี้มีแอสซิสต์เพิ่มให้จุดห้าแล้วกันทีแรกจะให้ เจ็ดจุดห้า วันนี้เอาไป แปด คะแนนเอามาที่กัปตันเดอะยัวของเราบูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนนานโฟคิงนะจ๊ะกูจะดีดหูมึงนะลูกโดนใบเหลืองนะโอ้โหมวยเคลี้ยงสตั๊ดลงพื้นแบบนั้นเซ่อซ่าซื่อบื้อจริงรู้แหละว่าลูกนั้นมันฟาวล์กาเบรียลเชซุสเนี่ยมันเข้ามาข้างหลังไงยังไงก็ต้องฟาวล์แต่ผู้ตัดสินแอนดี้แมนลี่มันเมายากันยุงมาไม่รู้ไม่เป่าซะอย่างนั้นแล้วมึงก็ไปยั่วใส่เขามึงเถียงกรรมการมากี่สิบปีแล้วแต่เป็นนักบอลอาชีพเนี่ยมึงเคยชนะกรรมการไหมเพราะนั้นจุดนี้จะดำบอกนะบูโน่ถือว่าเซ่อซ่ามากนะตัดคะแนนหนึ่งคะแนนแต่เปิดครึ่งหลังมาเสือกยิงประตูซะสวยเลยหลังจากนั้นพอโดนใบเหลืองไปเหมือนสติสตังมันเข้าที่เหมือนในใบเหลืองเนี่ยมันกระตุกจิตกระชากใจนะกลับมาเป็นอาจารย์โน่คนเดิมเนี่ยนะหายยั่วเลยเว้ยโฟกัสกับเกมตั้งใจเล่นแล้วก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยขยันขันแข็งวิ่งไล่สุดท้ายเนี่ยนะก็เป็นคนยิงจุดโทษในลูกแรกประเดิมให้ยูไนเต็ดขึ้นนำอาร์เซนอลแล้วก็กลายเป็นความได้เปรียบเลยในช่วงดวลจุดโทษหลังจบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนั่นเองนะจ๊ะถือว่าทำได้ดีนะ เกลียดอย่างเดียวไอ้ตอนที่มึงเฟี้ยงรองเท้าลงพื้นเนี่ยอันเนี้ยไม่น่ารักไม่น่าทำมันเป็นช็อตที่ตัดสินผิดพลาดก็จริงแต่ในเมื่อมึงเถียงกรรมการและไม่เคยชนะจะเถียงไปเพื่อถูกไหมที่เหลือหลังจากนั้นถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับเดอะยัวนะจ๊ะวันนี้เอาไปแปดคะแนนเอาไปดูหน้าเป้าที่เราไม่ค่อยเห็นเขานะรัสมุสเดอะซ่อนแอบฮอยลุนตำแหน่งการยืนยังแย่เหมือนเดิมโอเคละค้ำซาลิบาได้บ้างชนมาโกเยสได้บ้างแต่ไม่มีประโยชน์กับเกมรุกของยูไนเต็ดเลยใช้คำนี้จังหวะพิงได้เลยได้เอามือเอาศอกไปปลายปะซาลิบาเขาปากเปิกแตกอีกก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่หาตำแหน่งการยืนในกรอบเขตโทษได้ย่ำแย่มากหลายต่อหลายลูกนะประตูที่บูโน่ยิงเนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยเขาดึงตัวประกบ ไปดูดีๆยืนหลังกองหลังอาร์เซนอลเลยกองหลังอาร์เซนอลอยู่นี้แม่งไปยืนตรงกลางระหว่างเขาเลยแทนที่จะวิ่งพุ่งไปหาช่องให้การาโชมันมีทางเลือกในการเปิดบอลมากขึ้นเปล่าเลยและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเห็นฮอยลุนเป็นแบบนี้เพราะนั้นไม่รู้จะแก้ได้หรือเปล่าในใจเจ๊ดำหวังให้เขาแก้ให้ได้แต่ดูแล้วตรงนี้บอกตรงนะแก้ยากกับการยืนตำแหน่งฝึกมงฝึกยิงฝึก วิ่ง speed ฝึกการเตะจุดโทษฝึกอะไรเนี่ยมันฝึกได้หมดแต่ฝึกการยืนตำแหน่งนี้มันยากที่สุดในฐานะคนที่เคยเป็นอดีตกองหน้าและปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ในวัย ยี่สิบหก ปีอย่างเจ๊ดำนะจ๊ะฮอยลุนเกมนี้ไม่ดีนะ drop กว่าเพื่อนเขาเลยเอาไปหกคะแนน ไปต่อที่ตัวสำรองของเรานะจ๊ะเซียมหมัดนะจ๊ะอามัดเดียโลสองพันสามสิบอันนี้คือสัญญาใหม่เซ็นเรียบร้อยนะลงมาแทนอเลฮันโดกานาชายกานาโชนาทีแปดสิบเนี่ยลงมาแล้ววูบวาบเฮ้ยมีส่วนเกมรุกนะเพราะอะไรเล่นกันแค่ไม่กี่คนในแนวรุกเนี่ยนะตอนที่ช่วงท้ายๆเกมเนี่ยรวมไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยเนี่ยนะเคลื่อนที่ดีหาช่องดีแล้วก็มั่นใจรวมถึงการยิงจุดโทษก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยถือเป็นปีทองของอามัดเลยนะตั้งแต่ช่วงปลายยุคของอริกเทนฮากไอโรนเนี่ยนะจนถึงยุคของรูเบนเดอะหนวดอาโมริมเนี่ยก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วได้สัญญาใหม่ไปแล้วขออย่างเดียวได้สัญญาใหม่เงินเพิ่มมึงอย่าเพิ่ง act นะทุ่มเทเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมแบบนี้และจะเป็นขวัญใจของยูไนเต็ดได้ไม่ยากสำหรับเสี่ยหมัดนะจ๊ะวันนี้เอาไปเจ็ดคะแนนไปต่อที่โจชัวเดอะลีลาเต็มแต่เดมแต่เดม เต็ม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 เซิร์กเซ่นะจ๊ะหรือว่าจานดูของหลายคนนะลงมาเก็บบอลได้ดีเว้ยไม่น่าเชื่อนะมีจังหวะพลิกหลอกแนวรับของอาร์เซนอลได้มีโอกาสยิงด้วยแล้วก็รวมไปถึงการยิงจุดโทษในลูกตัดสินลูกสุดท้ายลูกที่ห้าเข้าไปแบบเนียบๆเนี่ยก็พายูไนเต็ดเข้ารอบสี่ เอฟ เอ คัพต่อไปนะเจ๊ดำมองว่าถ้าให้เขาเล่นหน้าเป้าเนี่ยยังไงก็ไม่ work speed ความเร็วไม่มีความแข็งแกร่งน้อยยิงบอลไม่แรงเนี่ยนะตัดทิ้งเลยกับการยืนหน้าเป้าไอ้ครั้นจะลงมือเป็น double ten คู่กับบรูโน่ก็เคลื่อนที่ช้าอีกแต่ในเกมแบบนี้ช่วงท้ายเกมเขาจะเป็นคนที่เก็บบอลได้ดีดีกว่าฮอยลุนแน่นอนนี้เจ๊ดำมั่นใจนะ เล่นกับเพื่อนได้ดีกว่าฮอยลุนอันนี้แน่นอนก็มั่นใจเหมือนกันแต่จังหวะการพุ่งไปข้างบนหรือการวางเท้ายิงบอลอันนี้ยังเป็นปัญหาที่เซิร์กเซ่เองก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะเพราะเจ๊ดำมองว่าสไตล์เขาเป็นแบบนี้เออก็ต้องอดทนยอมรับกันไปแล้วกันแต่เกมนี้ต้องบอกว่าดีกว่าฮอยลุนอยู่มาตลอดแปดสิบกว่านาทีเลยก็ว่าได้นะจ๊ะเพราะนั้นวันนี้เซิร์กเซ่ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะจ๊ะเอาไป เจ็ดจุดห้า เอาไปดูที่โทบี้คอเยอร์กันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะกองกลางดาวรุ่งก็ลงมาในช่วงเวลานาทีที่แปดสิบเอ็ดเนี่ยนะลงมาแล้วก็ใช้ความฟิตความสูงโปร่งของตัวเองแล้วก็รวมไปถึงความสดใหม่เนี่ยนะบทบี้ขยี้กองกลางอาร์เซนอลได้เป็นอย่างดีนะอาจจะได้บอลไม่เยอะแต่ทุกครั้งทุกจังหวะที่เคลื่อนที่ปิดเกมรุกของอาร์เซนอลได้ช่วยเกมรับของยูไนเต็ดได้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วในช่วงเกือบสี่สิบห้านาทีที่ได้อยู่ในสนามนะจ๊ะนับตั้งแต่ช่วงลงสนามในช่วงนาทีแปดสิบเอ็ดไปจนจบช่วงต่อเวลาพิเศษเลยสำหรับคอร์เยอร์นะวันนี้ก็โอเคละเอาไปเจ็ดคะแนนอ้าวไปดูกันที่ไทเรลเดอะเมอร์มองมาเลเซียกันบ้างแล้วกันแบ็กซ้ายชาวดัชรายนี้นะจ๊ะก็ลงมานาทีเก้าสิบแล้วลงมาแทนไอ้อูมาเนลอูกาเต้ในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะมีความ aggressive มีการกระตุ้นเพื่อนมีการเสียบสกัดราฮิมสเตอร์ลิงเดอะหนูริงได้เป็นอย่างดีนะนะปิดช่องได้ดีแล้วเล่นเท้าซ้ายธรรมชาติแต่เสียงเดียวคือตัวเล็กไปหน่อยแล้วโฟกัสหรือสมาธิในเกมจะแบบว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีหลุดไปบางแวบบางแวบแต่เกมนี้โชคดีได้ดวลกับราฮิมสเตอร์ลิงในช่วงที่ราฮีมเองก็ไม่ได้มั่นใจเหมือนยุคตอนอยู่แมนซิตี้นะจ๊ะเพราะนั้นวันนี้ถือว่าเอาตัวรอดไปได้แบบผ่านเกณฑ์เป๊ะเลยนะสำหรับมาเลเซียนะเจ๊ดำให้ หกจุดห้า เอาปิดท้ายตัวสำรองคนสุดท้ายอย่างเลนี่สีเหลือง yellow เฮ่โยโร่นะจ๊ะเลนี่โยโร่เนี่ยลงมาแทนฮาร์มากวายนาทีหนึ่งร้อยสี่เนี่ยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ยิงจุดโทษได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะแล้วก็เล่นในเกมได้อย่างแจ๋วแหววเลยการยืนตำแหน่งการอ่านเกมการเข้าสกัดรวมไปถึงการช่วยกันจัดการเกมรับของตัวเองให้เป็นระเบียบวินัยให้เหมือนตามที่ รูเบนอโมริมเดอะหนวดเขาต้องการเนี่ยโยโร่ก็ถือว่าลงมาทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะจ๊ะเจ๋งมากไอเด็กคนนี้ยืนระยะให้ได้ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้จะเป็นอนาคตของยูไนเต็ดอีกเป็นสิบปีนะถ้าฟอร์มไม่หลุดไปซะก่อนนะจะเอาไปเจ็ดคะแนนปิดท้ายกันที่เดอะหนวดรูเบนอโมริมหรือว่าพี่รูริมนะจ๊ะนิ่งมากไอช็อตที่เซิร์กเซ่ยิงติดเซฟรายาแล้วมันไม่โวยไม่ดีใจไม่อะไรเดินยิ้มเหมือนคนเมากัญชาเนี่ยช็อตนี้โคตรโรคจิตอะจะนำบอกเลยนะ นักเตะหันมาเห็นเฮ้ยโค้ชกูแม่งเมากัญชาเปล่าเนี่ยหรือว่าโดนใบท่อมไปวะเนี่ยเดินยิ้มอยู่ข้างสนามมันต้องมีความฮึกเหิมกันบ้างแหละเพราะปกติจังหวะช็อตแบบเนี้ยถ้าไม่แบบกุมหัวไม่ยั่วไม่แบบอะไรเงี้ยไอ้นี่เดินยิ้มเฉยเลยถือเป็นจิตวิทยาขั้นสูงนะจะดำมองแบบนั้นนะและภาษากายการกระตุ้นลูกทีมรวมไปถึงการแก้เกมการเปลี่ยนตัวผู้เล่นดูมั่นใจขึ้นและระบบหลังสามของเขาดูลงตัวขึ้นนิดหน่อยคือถ้าเกิดสมมตินะเป็นการโหลดนะสมมติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังสามนะตอนนี้เจ๊ว่าเขาโหลดมาอยู่แถวๆประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้เวลาแค่ประมาณสองเดือนตรงนี้ก็ถือว่าติดตั้งระบบหลังสามให้ยูไนเต็ดแล้วก็ดูดีมีอนาคตมากกว่าช่วงแรกๆที่เข้ามาทำงานนะจ๊ะแต่อย่างที่บอกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดำว่าโหลดมาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืองานให้ทำอีกเยอะเลยแต่สุดท้ายแล้วเขาพาทีมเข้ารอบสี่ไปได้ก็ต้องให้เครดิตกับเดอะหนวดรูเบนอโมริมนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ยอดเยี่ยมนะไม่มีตื่นตระหนกทีมเหลือสิบคนค่อยๆแก้ค่อยๆจัดค่อยๆเรียงแล้วก็ทำให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้วันนี้เอาไปแปดคะแนนอ้าวไปดูกันที่ Man of the Match ในสายตาเจ๊ดำกันแล้วกันนะจ๊ะเกมนี้เนี่ยเจ๊ดำให้ Man of the Match ไปสองคนนะจ๊ะนั่นคือผู้ตัดสินแอนดี้แมดลี่นะจ๊ะถ้ามึงมาเป่าในไทยนะกูบอกเลยนะพุ่งออกกระจกเหมือนเดิมเหมือนที่กุยบุรีที่ปราณบุรีจำได้ไหมเป่าปี๊ดตอนจะกลับกล้องวิ่งหนีตายพุ่งออกกระจกมึงมาลองเป่าในไทยลีกดูมึงโดนแบบนั้นแน่นอนนะส่วนอีกคนนะที่เป็น Man of the Match ในสายตาเจ๊ดำคือน้องไก่ไคฮาแวร์ตนะจ๊ะเลิศ นะการแสดงนี่ต้องได้รางวัลตุ๊กตายางทองมึงกูบอกให้โดนเขี่ยวขนมนิดเดียวลงไปดิ้นพลาดพลาดเหมือนโดนโค้ดไลน์นะไม่พอนะลุกขึ้นมาเนี่ยนะเอาหัวมาหม่งอูกาเต้เอาหัวชนกับอยู่ดีสุดท้ายก็ฟุบหงายออกไปเพื่อนเอาไปพยุงขึ้นมาไม่รู้เป็นอะไรมากเปล่าไม่รู้นะและจังหวะยิงจ่อๆ สี่ห้า ลูกก็ยิงไม่เข้าถือว่าช่วยเกมรับของยูไนเต็ดได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับน้องไก่คายฮาแวร์ตนะจ๊ะเจ๊ดำบอกเลยนะก่อนนี้เคยเอาใจช่วยนะหลังจากนี้เมื่อกูนะขาดกันส่วนอาร์เซนอลยังเอาใจช่วยเหมือนเดิมให้แย่งแชมป์กับซิตี้กับลิเวอร์พูลไปยาวๆแล้วกันแฟนอาร์เซนอลเข้าใจเจ๊ดำเนาะเพราะว่าน้องไก่เจ๊ดำรับไม่ได้ว่ะอย่างนี้เรียกร้องหาสปิริตอยากให้ทีมอื่นอยากให้นักเตะคนอื่นมีสปิริตกับทีมตัวเองดูน้องไก่มันทำมึงเนี่ยตัวไม่มีสปิริตเลยกูบอกให้นะไอ้ฮาแวร์ตนะเพราะนั้นอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเจ๊ดำนะจ๊ะไม่ได้มีปัญหากับแฟนอาร์เซนอลแต่อย่างใดแต่แค่ไม่ชอบการกระทำของน้องไก่คายฮาแวร์ตเท่านั้นเองนะอ่ะ Man of the Match เอาไปสองคนนี้แหละแมดลี่กับฮาแวร์ตอ่ะและนี่คือทั้งหมดของการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่เสมออาร์เซนอลหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีใน เอฟ เอ คัพรอบสาม หนึ่งต่อหนึ่งก่อนจะดวลจุดโทษชนะไป ห้าสาม ผ่านเข้าสู่รอบสี่นะไปเจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่มีพี่หมาฮีกับกับรุดไฟสรอยอดีตกุนซือรักษาการของยูไนเต็ดคุมทีมอยู่นะจ๊ะโดยเกมรอบสี่เนี่ยจะเตะกันในช่วงวันที่เจ็ดถึงสิบกุมภาพันธ์หรือว่าต้นเดือนหน้านั่นเองนะจ๊ะก็รอติดตามว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบห้าไประหว่างแมนยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะเอาโปรแกรมคิดเห็นยังไงประกาศผลสอบกันแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้หรือจะพิมพ์ทีละคนทีละคะแนนเหตุผลสั้นๆเดี๋ยวจะดำเข้าไปอ่านกันแล้วกันนะจ๊ะแลกเปลี่ยนกันได้อันนี้ย้ำตรงนี้ว่าเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลของเจ๊ดำในฐานะที่ดูบอลเป็นแบบแฟนบอลเมื่อคืนนั่นเองนะจ๊ะเอาอย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆกันแล้วกันนะจ๊ะและอย่าลืมนะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มหน้าๆตรงนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงานง่ายๆนะอย่าให้รอดนะ เอาเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันอวยพรให้กันมีความสุขมากๆแล้วกันนะจ๊ะขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีที่สุดของพวกแกอีกหนึ่งสัปดาห์ในปี สองพันยี่สิบห้า กันแล้วกันนะจ๊ะเริ่มต้นปีใหม่เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจกว้างๆเจอเรื่องอะไรยากๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ และกลับมาเจอกันได้ใหม่กับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil ครั้งถัดไปสำหรับวันนี้ ไปเว้ย <laughs> ขออนุญาตเข้ารอบนะคะ ไปป้องกันแชมป์นะคะ